สวัสดีครับ ผมเอ็มรถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันที่กมลการยางครับ วันนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเราจะมาเจาะนี่เลยนะครับ เป็น Mazda BT-50 ตัวใหม่ครับ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยสอบถามเข้ามาเยอะครับ บอกว่าอยากที่จะเห็น Mazda BT-50 ตัวใหม่นะครับสำหรับการรีวิวรถใหม่เนี่ยตอนนี้หลายๆช่องเขารีวิวกันไปแล้วนะครับ วันนี้เราเลยพามาดูสเต็ปแต่งบ้างนะครับคันนี้เนี่ยถูกจับแต่งเป็นยีราฟแคระนะครับ ซึ่งจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ก็ต้องเป็นที่นี่แหละก็ต้องเป็นที่น้ากมลนะครับ แล้ววันนี้ครับเราเอามาเปรียบเทียบให้ชมด้วย ระหว่างตัว D-Max นะครับกับตัว BT-50 นะครับมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปคุยกับน้ากันดีกว่านะครับโอเคทางนั้นไปเจอน้าครับสวัสดีครับน้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่วันนี้โอ้โหมาก่อนใครเพื่อนเลย นะครับ
เอาตรงนี้ดีกว่าพี่เอ็มยืนตรงนี้ผมยืนตรงนี้นี่
แบ่งพวกเหรอ่
แบ งพวกเลย
<laughs> นะครับ
ผมอาจจะเป็นสาวกมาด้าแล้วก็ได้ ครับผม
<laughs> ใช่ไหมแสดงว่าถูกใจมาด้าใช่ไหม
ครับวันนี้จัดเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเจาะกัน
นะครับ ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ก่อน คนจะได้เห็นถึงความแตกต่าง
ครับผม ครับ
จริงๆคันนี้เนี่ยผมเคยมาถ่ายไปแล้วใช่ไหมนะ
ลำแรกของประเทศไทยพี่เอ็มก็มา
ครับ
แล้วก็แต่งเสร็จก็พี่เอ็ม จนมาแปลงหน้าก็พี่เอ็ม ครับผมวันนี้ก็เรียบร้อย
<laughs> นะครับ
MU-X
ครับเป็น MU-X ไปแล้ว
กระแสกำลังมาครับ
นะครับ คันนี้โอ้โหอย่างที่น้าบอกแหละว่าสำหรับเขาเนี่ยมีความหลังกับผมตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ครับ ครั้งแรก
คันแรกที่แต่งในประเทศไทยเลยคือคันนี้
ครับผมครับผม
นะครับแล้ววันนี้คันแรกที่แต่งของ Mazda ในประเทศไทยก็คันนี้เหมือนกัน
ประเทศไทยครับผมครับผม
<laughs> นะครับคันนี้นี่แปลงหน้าใหม่แล้ว
ใช่ครับก็
นะครับ
ลำนี้จริงๆแล้วก็เป็นหน้าตัว
ครับ
2020นะก็เลยจัดหน้า MU-X เข้ามาซึ่งตอนนี้ทางร้านเรารับแต่งรับแปลงด้วยครับ
เท่าไหร่นะแบบนี้
58,000 พอ
ครับ
ได้ของแท้ทั้งหมดเลย
58,000ครับ
หมดเลยครับได้ไฟได้กันจังหน้าได้กันชนได้สปอตไลท์ทางนี้
ครับ
พร้อมปลั๊กพร้อมทุกอย่างคือใช้เวลา2วันเฮ้ยน้ำผมจะแปลงหน้านะครับโทรมาหาน้า2วันแต่ละคนจะสีจะไม่เหมือนกันครับผมแต่ว่าใช้วิธีการทำไม่เกิน1ชั่วโมงเสร็จ
ครับ อ๋อ คือประกอบอะไม่เกิน1 ชั่วโมง
ไม่เกินครับไม่เกิน
แต่ 2วันเนี่ยแค่โทรจอง
ครับผมแค่โทรจอง
แล้วบอกสีรถตัวเองอะไรอย่างงี้
ครับผมครับผมครับ
นะครับ นี่ก็คือแปลงหน้า 58,000 หลายๆคนถามผมมาเยอะ
ครับ
ผมยังไม่รู้ราคาวันนี้ครั้งแรกเลยใครอยากจะแปลงเก็บตังค์ไว้ได้เลย
ครับ ใช่ครับ ไม่จริงๆจริงๆแล้วถ้าเป็นแบบตัวสูงเลยนะครับใช้อะไหล่เดิม
นะครับ ครับ
turn นะครับ38,000พอ ประหยัดตังค์ลงไปเยอะ
คือถ้าเป็นตัวสูงเหมือนกับตัวเดิมที่ผมเคยมาถ่ายเนี่ย
ครับผมครับผม
เทิร์นได้เลย
turn ได้เลยครับ turn ได้เลยครับ
จ่ายตังค์ 38,000
38,000พอครับผมก็ได้
นะครับ
step นี้เลย
นี่หล่อมากนะครับแล้วคันนี้นะถามอีกทีจัดทรงเท่าไหร่หน้าหลัง
ครับผม ครับ เหมือนเดิม
ครับ
เหมือนตั้งแต่น้าออกมาวันแรกที่เอ็มเคยพูดไป
ครับ
วันนี้น้าก็ยังคอนเซ็ปต์เดิม
ครับ
ทุกอย่างเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าวันนี้ up ขึ้นมาเป็นล้อแท้นะคือมาเป็นล้อแท้แล้วก็ใส่เป็นยาง
นะครับ
AD08
ครับ
ครับผม
อ๋อ AD08 ตอนนี้เขามียางสำหรับกระบะ
มี ครับมีครับมีครับ
อ๋อ ลายนี้ปกติจะฮิตในสายรถเก๋งยางบาง
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
นะครับอ๋อตอนนี้มีไซส์นี้แล้ว
ใช่ครับใช่
อันนี้ไซส์อะไรนะ
255 55 18
255 55 18 นะครับข้างหน้าโหลดเท่าไหร่
ครับผมครับ ข้างหน้าน้าโหลด3นิ้ว
ข้างหน้า3นิ้ว
ครับข้างหลังน้าโหลด5นิ้ว
นะครับ
คอนเซปต์วัยรุ่นนิ้วสอดครับนี่ก็อยู่ประมาณ4นิ้ว
ครับ 4นิ้ว
นี่ประมาณนี้ครับ
นะครับ
หน้าหลังเท่ากัน
ข้างหลังก็4นิ้วสอดเหมือนกัน
4 นิ้วสอดเหมือนกัน
นะครับอันนี้คือทรงแบบทรงพิมพ์นิยม
ครับผม ถูกต้องครับแล้วแต่ชอบนะครับบางคนอาจจะไม่ชอบเหมือนน้าว่าเตี้ยไป
<laughs> นะครับ ครับ
อาจจะเป็น1 2หรือ2 4หรืออะไรก็ได้คือน้าทำได้หมด
ครับ ตอนนี้ของน้ามีกี่ step 1 2
1 2 2 4 3 5มีหมดเลยครับ
ครับ ที่เรามาเท้าความคันนี้เนี่ยเพราะว่าเราจะให้มองเห็นตอนนี้ save ภาพนี้ไว้ก่อน
ครับ
ให้เห็นก่อนว่าด้านข้างของอีซูเป็นแบบนี้
ครับผม
ด้านหน้าเป็นแบบนี้
ครับผม
นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตัว Mazda เนี่ยด้านข้างเขาจะเป็นยังไง นะ <laughs> ครับนี่เลยน้าเห็นแวบแรกของจริงเป็นไงบ้าง
สวยมากครับน้าชอบหน้ามัน
ถึงว่าน้าบอกว่าไม่แน่นะอาจจะเปลี่ยนใจมาเป็นสาวก Mazda
ครับผมครับผมก็
<laughs> นะครับ
อยู่ที่ความชอบนะครับ
ครับ
ก็บางคนอาจจะชอบ Mazda เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วก็
ครับ
ตัวนี้เป็นทางเลือกตัวใหม่ครับ BT 50 2021 นะครับ
ถือว่าต่อไปได้เลย
ครับผม
นะครับอย่างด้านหน้ากับตัวนู้นเนี่ยพอเป็น MU-X แล้วมันจะค่อนข้างคล้ายกันเพราะว่าเขาจะมีเป็นคิ้วตัวกระจังหน้าเหมือนกันเลย
ใช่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 ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับ แต่กระจังหน้าเขาจะดูใหญ่กว่านะ
ดูเหมือน
ใหญ่นะ
CX 30นะ
ใช่ใช่ใช่
รถเก๋งใช่ครับเหมือนรถเก๋งเลยครับ
ครับ
ถ้าตัวนี้ถ้าเหมือนรถเก๋งปุ๊บนะว่าถ้าเอามาโหลดแม่งจะดูสวยมาก
ถึงเป็นทรงนี้
ถูกต้องครับ
นะครับเพราะเป็นทรงนี้แล้วมันสวยกว่าของเดิมมากๆเพราะว่า
ครับผม
เราเห็นที่โฆษณาเนี่ยมันอาจจะดูแบบว่าดูเฉยๆหน่อย
ใช่ใช่ใช่
พอมาจับโหลดจัดทรงแล้วดูดิอย่างสวย
สีนี้ด้วยครับเทาแลมโบ
ครับ
เขาเรียก
อันนี้เป็นสีที่มาจากโรงงาน
ใช่ครับ
มาเป็นสีนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ครับผมว่าสีนี้น่าจะขายดีครับ
สีสวยมาก เนาะน้าก็เลยจับจัดเลยอันนี้ข้างหน้าเนี่ย มันก็จะแบบเหมือนยื่นกว่าอีซูมานิดนึง
ใช่ครับตรงนี้ครับเฉพาะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวไฟ อันนี้เขาจะเป็นแบบว่าเหมือนตาคนเป็นไฟกลมๆนะครับส่วนอันนู้นเขาจะเหมือนแบบเหมือนตาเหี่ยว
ใช่ไหม ใช่ไหม ครับผม
นะครับไฟเขาจะแบบแหลมๆเหมือนตาเหี่ยว
ต้องให้พี่เอ็มจินตนาการครับ
<laughs> นะครับแล้วก็อันนี้สปอตไลท์กับไฟเลี้ยวจะมาอยู่ตรงนี้ด้านล่าง
ครับผม ใช่ครับใช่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 
นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์อันนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้า4จุด
ใช่ครับใช่ครับมีเซ็นเซอร์4จุดหน้าหลังหน้าหลัง
นะครับ นะครับตัวฝากระโปรง shape คล้ายๆกันไหมนะ
ขายนะนาว่ามันขายนะ
เนาะ
ฝากระโปรงก็ค่อนข้างที่ใหญ่ครับบานใหญ่มาก
อย่างฝากระโปรง ใช่
ครับ
เพราะว่ามันเหมือนจะยาวลงมาด้วยยาวลงมาข้างหน้านะครับ
ครับผมครับผมครับผม
แล้วก็แก้ม ตรงนี้เหมือนเลย ตรงนี้เหมือน
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
นะครับอาจจะไม่เหมือนแค่ตรงนี้นะนิดเดียว
ตรงนี้ก็ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
นะครับ นี่
ครับผม
ทรงอ่ะเป็นทรงเดียวกันแต่ถามว่าเอามาใส่แลกกันได้ไหมมันไม่ได้เพราะว่าตัวฝากระโปรงมันคนละ curve
ครับ ไม่เหมือนกัน
นะครับ
ครับผม
แต่พอมาดูมิติดูเส้นสายอะไรต่างๆเนี่ย มันเหมือนเลยใกล้เคียงเลยทีเดียว
น้าว่ามันใช่เลยมั้งน่ะ
ใช่เลย
ใช่ครับใช่เลย
นะครับ เนาะ
ไม่ว่าจะเป็นโป่งตรงนี้ก็ใช่ครับ ตรงนี้ก็ใช่ครับ
ครับ
จุดตรงนี้ใช่หมดเลยครับ
ก็เลยทำให้เวลานะจัดทรงนี่คือเหมือนกันเลย
โอ้เหมือนกันเป๊ะเลยครับสวยทำอีซูซุยังไง
นะครับ
MAZDA อย่างนั้นครับเหมือนกันเป๊ะเลย
ครับอย่างคันนี้ทรงเท่าไหร่นะ
คือก็จะเป็นคอนเซ็ปต์ที่น้าชอบนะครับหน้า3หลัง5เหมือนรถน้าเลยครับ
อ๋อทรงเดียวกันเลยเหรอ
เป๊ะเลยครับ
ครับแล้วอย่างเงี้ยพวกปีกนกพวกช่วงล่างด้านหน้า
เหมือนกับอีซูเลยครับ
ทุกอย่างเหมือนกันเลย
ทุกอย่างเหมือนกันเลยครับ
ก็คือใส่โช้คตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหลับตาทำเลยครับ
ครับ อันนี้ใช้โช้คอะไรนะ
ไม่เกิน Profender
Profender
ขอบคุณ Profender ด้วยนะครับ
ครับ
เป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับผม
นะครับ
รถน้าก็ใช้อยู่ Profender
ครับ
ส่วนลำนี้น้าก็เลือกใช้ Profender
ครับ
จบครับ
นะเพราะผมก็ใช้ Profender เหมือนกันขนาดหลังเสื้อตัวนี้ยังมี Profender เลยเห็นไหม
นี่
มี Isuzu มี Profender ด้วยถ้า MAZDA จะเข้าก็เข้าได้นะ
ครับผมครับผม
<laughs> นะครับอันนี้นะถอยที่ไหนสูตรนี้เลยปะ
นี่เลย MAZDA เพตาอยู่ตรงข้างร้านน้านะครับ นี่เลยนี่เลยมองกันได้เลยครับสนใจ
ครับ ครับ
มาที่นี่ได้เลยครับครับผม
สามารถจองที่นี่เสร็จปุ๊บเผื่อเขามีโปรโมชั่นแต่งล้อจะแต่งอะไรก็
มาที่นี่ได้เลยครับ
ทำได้เลยหรือว่าจะเข้ามาทำที่ร้านน้าต่อก็จัดได้เลย
ครับผม ได้เลยครับได้เลยครับ
นะครับ นี่อันนี้เป็นยาง Nitto นะครับ
Nitto SD ครับ
มีนะมีทั้ง Nitto มีทั้ง
โยโกมีทุกยี่ห้อครับ
โยโก
มีทุกยี่ห้อครับผม
นะครับ นะครับ
คอนเซปต์ก็ยังคงเป็น255
นี่
55 18อย่างเมื่อกี้นี้รถนะ4นิ้วสอดทางหน้าอันนี้ก็คือ4นิ้วสอดเหมือนกันครับ
เป๊ะเข้ากันเป๊ะ
เป๊ะเลยเป๊ะเลยครับเป๊ะเลยครับผม
นะครับ ทรงนี้มันทำให้รถดูสวยอย่างที่น้าบอกว่าพอข้างหน้าเนี่ยมันเป็นแบบลักษณะของรถเก๋ง
ครับ
พอมันสูงโยงเย่งก็ไม่สวย
ไม่สวย
พอลงมาเป็นไซส์นี้แล้วแบบสวยเลย
โอเคเลยครับ
นะครับแล้วอย่างประตูด้านข้างนะ
นาว่ามันใช่ครับ
เหมือนเลยใช่
เหมือนเลยแม้กระทั่งมือจับ
มือจับ เหมือนมาก
เหมือนมากครับเหมือนมาก
อนาคตจะมีแบบพวกประตูหุ้มฝาคาร์บอน
นาว่ามีแน่นอน
นะมีแน่นอนใช่ไหม
มีแน่นอนครับน้าอยากทำด้วยครับ
<laughs> ครับ
ก็ตรงนั้นก็คือคุยกับเฮียม่อนไว้แล้วครับก็
ฮะ
อีกไม่เกิน1อาทิตย์ครับฝากระโปรงก็น่าจะเสร็จ
ฝากระโปรงมาแล้ว
มาแล้วแน่นอน
ประตูมาอย่างประตูเนี่ย2
ครับ
บานนี่ขนาดเท่ากันเป๊ะ
เป๊ะเลย นะว่าเอานู้นมาใส่นี้เอานี้ไปใส่นู้นน่าจะได้นะ
มีโอกาสได้เลยนะ
ได้ครับ
ตัวประตูเนี่ยนะหน้าหลังนะครับนี่เลยแล้วก็ล้อหลัง
ใช่ครับใช่
อันนี้ก็เหมือนกัน
4 นิ้วสอด 4นิ้วสอดประมาณ4นิ้วสอดหน้า3 หลัง5ครับ
ประมาณ4 นิ้ว นะครับ ครับ แล้วอย่างเวลาจัดทรงของเขานะอย่างด้านหลังเนี่ยคือย้ายแหนบใช่ไหม
ย้ายแหนบดีกว่าครับเพราะว่าอีซูซุแหนบ3แผ่น
ย้ายแหนบ ครับ
ลำนี้ก็3แผ่นเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องช่วงล่างนะครับ ไม่ต้องที่ร้านน้าก็ได้ครับร้านนั้นๆที่เคยทำรถอยู่เคยทำรถอีซูอยู่เข้าได้เลยครับช่วงล่างง่ายๆใช่ครับใช่ครับ
นะเพราะว่าเขามีประสบการณ์เรื่องตรงนี้ไปแล้ว นะว่าเป็นอันเดียวกันไหมแหนบ3แผ่นเหมือนกันเป๊ะเลยปะ
เป๊ะเหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลย
แสดงว่าช่วงล่างไม่มีอะไรแตกต่างกับอีซูเลย
เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยครับ
อ๋อนะครับ
ครับผม
นี่เลยแล้วก็อย่างที่บอกอันนี้เป็นรุ่น High Laser
อันนู้นเป็นรุ่น Highlander
ไปแข่งกันแล้วแต่ว่าใครอยากจะชอบแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวมาดูด้านท้าย
ครับ ครับ
ไฟท้ายนะครับ
อาจจะเรียกยากนิดนึงเนาะ
High Racer
เป็น BT ดีกว่า
BT50 ง่ายๆ BT50
BT 50 ดีกว่า
แต่จริงๆเขาแบ่งตัว High Racer กับตัวเตี้ยตัวสูงเหมือนกับ Highlander กับตัวธรรมดานะ
อ๋อ
ถ้าเกิดพอเป็นตัวสูงของ Isuzu ก็จะเป็น Highlander พอเป็นตัวสูงของ
ครับก็
BT50 ก็เป็น High Racer
ต้อง รอดูตัวเตี้ยก่อน ครับผม
เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงมีตัวเตี้ยมาแต่ง
มีแน่นอนครับสายเลีย
เดี๋ยวคอยดูได้เลยว่าตัวเตี้ยแต่งแล้วจะสวยขนาดไหน
คอยดูได้เลย ครับผม
นะครับยัง
ไอตัวนี้
ครับ
เขาก็ให้มาดีครับเป็นมือจับมือจับแล้วก็กล้องถอยหลัง
เหมือนกันเลยนะเหมือนอีซูไหม
นะว่าเหมือนว่ะ
เนาะ
เหมือนเป๊ะเลย
เท่ากันเลย
ครับ
นะครับ
คอนเซปต์ของเขาก็ยังคงเป็นโลโก้ของ Mazda
ครับ
แล้วก็โลโก้คำว่า BT ครับผม
นะครับ เฮ้ยแต่ผมมีความรู้สึกว่านิดนึงคือตัวเนี้ย ตัวกันชนท้ายเขาเนี่ย
กันชนเขาตัวนี้นะฮะกันชนเขาตัวนี้เป็นกันชนเหมือนกับตัวโลของ Isuzu แต่ว่าในข้อดีของเขาคือเขาจะให้เป็นตัวเซ็นเซอร์มา
อ๋อ มีเซ็นเซอร์ ครับ
4 จุด
ฮะ
ส่วนสำหรับใครที่ไม่ชอบเซ็นเซอร์ทั้งหลังก็คืออยากจะถอดแล้วแบบหล่อๆอันนี้นะว่ามันถอดง่าย ไม่เหมือน Isuzu ครับถ้า Isuzu ถอดแล้วโบเลย
อ๋อคือด้านข้างอ่ะมันจะหาย
ใช่ครับหายไปเลย
อันนี้คือมันเต็มเหมือนกับตัวเตี้ยของอีซู
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
นะครับ ก็ถอดง่ายแต่ผมว่าหน้าตาดีไซน์ของเขาอ่ะมันดูเหลี่ยมๆอันนี้ดูเชยนะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ดูเชยนิดนึง
ก็เดี๋ยวน้าจะลองถอดดูว่าถ้าถอดไปแล้วดูมันจะหล่อขึ้นไหม
ถอดออก ติดตามรูปภาพเวลาน้าตกแต่งได้ในเพจของน้าเลยนะครับน้ากมล
ครับผม ครับผมครับ
นะครับแล้วก็ไฟด้านหลังนะครับ
พี่เอ็มว่าไงต้องให้ผมถามพี่เอ็มหน่อย
ทีแรกอะตอนผมดูรูปอะ
ครับ
ตอนดูรูปนะ
ครับ
ดูเชยนะ
ครับ
แต่พอมาเห็นของจริงอะผมเห็นมิติเส้นสายเขาตรงเนี้ยมันจะเหมือนแบบเหมือนปีกนก
ต้องดูตอนกลางคืน
ใช่เพราะว่าผมว่าไฟตรงเนี้ยที่เป็นไฟกลมๆตรงเนี้ยน่าจะสวย
ครับ
ตรงไฟเบรกเนี่ยนะครับ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
มันจะรับกับตัวไฟ ด้านหน้าของเขาที่เป็นวงกลมๆนะครับแต่จริงๆพอจัดทรงเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็ดูไม่ขี้เหร่นะ
ต้องดูตอนกลางคืนครับ ครับ
เดี๋ยวขอดูภายในดีกว่านะ
ไป
มาเดี๋ยวดูภายในกันเพราะว่าเราอยากรู้เหมือนกันว่าภายในเขาจะเหมือนกันไหมนะครับเริ่มที่ประตูก่อน โอ้โห ประตูนี่คือมีหนังแบบนี้เหมือนกันที่เท้ามือเท้าแขน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่
ปุ่มสวิตช์ต่างๆ
เหมือนกันเป๊ะ
อีซูซุเลย
ใช่ใช่ครับใช่
นะครับ นี่เลยแล้วก็เข้ามาที่ตัวพวงมาลัย
ครับ
โอ้โหพวงมาลัยนะผมจำนี่ได้เลย
อีซูซูครับ
ใช่ไหมตัวสวิตช์ control ต่างๆของ multifunction
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
นะครับเหมือนเป๊ะ
ยกเว้นโลโก้ถ้าเอาโลโก้มาด้าออกอีซูใส่ก็ใช่อีซูเลย
ไม่รู้ว่าครอบถอดครอบได้หรือเปล่า เหมือนมาก
<laughs> แล้วก็หน้าปัดนะครับหน้าปัดก็น่าจะเหมือนอีซูเลยครับ
ครับ จอเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ
เปลี่ยนกันแค่ตรงนี้นิดหน่อย
ครับ
ครับผม
มีตรงฝั่งของคนนั่งเนาะ
มีครับมีครับ
กับตัวช่องแอร์ที่ไม่เหมือนกัน
อันนี้ก็น่าจะเป็นเก๊ะ
นะครับ เก๊ะความเย็น
เก็บสัมภาระ ครับผม
นะครับแล้วก็ไอ้พวกระบบแอร์อะไรต่างๆนี่เหมือนอีซูตัวท็อปเลย
อีซูซูเลยครับ
นะครับ
ครับผม
นี่ตัวคอนโซลเกียร์ตรงกลางนี่ก็คล้ายนะ
ครับ
นะครับแล้วก็
รุ่นนี้ค่อนข้างที่จะให้มาดีครับมีแอร์หลังด้วยมีแอร์หลัง
ครับนี่เดี๋ยวดูแอร์หลังก่อนนะครับ ก็คือ Isuzu เนี่ยบางรุ่นก็จะมีแอร์หลังแล้วก็ไม่มี
ครับผม
จะต้องเป็นรุ่น top
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้มีมาให้เลย
มีมาให้เลย
นะครับ
สำหรับผู้โดยสารข้างหลังแอร์เย็นฉ่ำแน่นอน
ครับสำหรับรูปทรงของตัวเบาะเองเนี่ยทั้งข้างหน้าข้างหลังคือเป็นรูปทรงเดียวกับ Isuzu แต่เปลี่ยนในลักษณะของตัวหนัง
เอาดีกว่าเอางี้ถ้าวัยรุ่นจะเอาไปทำนะว่าเคอร์กี้ก็ใส่ได้
<laughs> ใส่เคอร์กี้ก็ได้หรือว่าจะใส่ตัวของน้าที่เป็น Recaro
ได้เลย
ได้เลยก็อย่างที่บอกนะเขาเป็นวัยรุ่นนำเทรนนะครับอย่างเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยคันตัว
ครับ
Dmax 2020 เนี่ย
ครับ
น้าก็จับโหลดคันแรกพอมาเป็นคันนี้น้าก็จับโหลดคันแรกแล้วเดี๋ยวตัวเตี้ยมาน้าก็จะจับแต่งอีก
ไปดูสังเกตถ้าเป็นไฟตัวนี้กับตัวนู้นและตัวนู้นเขาจะอยู่ทางล่างนี้เนาะ
ใช่
ตัวนี้เขาจะอยู่ปีกเพราะว่าดูหน้าเหมือนหน้าเขาใหญ่
ใช่แล้วก็คืออันนู้นน่ะเขาจะมีไฟเลี้ยว
ใช่ครับ
ไฟเลี้ยวมาอยู่ด้านล่าง
ใช่ครับใช่ใช่
ก็มีข้อแตกต่างหลายจุดจริงๆถ้าใครอยากที่จะเห็นตัวจริงก็จริงๆมาที่นี่ได้
ที่นี่ได้เลยครับ
Mazda เพตานะครับหรือว่าไปที่ Mazda ได้ทั่วประเทศเลยไปหาดูตัวจริงให้เห็นกันชัดเจนก่อน
จริงๆอยากจะเอาไปลงสนามคลองห้านะ
เนี่ยผมว่าเดี๋ยวมีแน่ๆ
รุ่น Mazda
เครื่องก็เครื่องเดียวกับอีซูซุเวลาทำแรงผมว่าคงทำแรงเหมือนกัน
กินอีซูซุ
ใช่ปะใส่กล่องใส่อะไรทุกอย่างเหมือนกันเพราะว่าเขามี 1.9
ครับผม
มีเครื่อง
เหมือนกันตัวเครื่อง 1.9 เหมือนกันแต่ว่ารุ่นท็อปๆก็เป็นเครื่อง 3,000
ไหนๆน้าพูดขนาดนี้ผมขอเปิดดูเครื่องเลย
เปิดดูเครื่องหน่อย
อยากเห็นเหลือเกินว่าเครื่องจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ นี่เลย
นี่เลยครับ
อันนี้เป็นเครื่อง 1.9
ครับ
นะครับ ฝายังหน้าตาเดียวกันเลย
ดูของน้าด้วยไหม
เดิมเหรอ
เดิม
อ้าวเดิมงั้นดูของน้าด้วย จะได้เห็นถึงความแตกต่างกันไปเลย นี่นะครับอันนี้คือจะเป็นของ Isuzu ตำแหน่งของการวางกรองอากาศเทอร์โบแบตเตอรี่กล่องไฟ
ครับ
ตัวเนี้ยก็ขายดูลวดลายตรงนี้ยังเหมือน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหก็คือตัวเดียวกันน่ะ
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันแน่ๆ
ต่างกันที่ตรงนี้โลโก้
โลโก้
ครับผม
นะครับนี่เดี๋ยวมาดูอันนี้
มาดูคันนี้
เห็นไหมอย่างอันนี้เนี่ยคือตรงนี้เหมือนกัน
ครับ
ตรงเนี้ยถ้าเกิดเป็นของอีซูจะเป็นสีน้ำเงิน
ครับผม
ตรงนี้แค่เปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็โลโก้แค่เอาตัวนี้มาแปะ
ครับผม
เหมือนกันหมดตำแหน่งกรองอากาศ
เป๊ะเลย
แบตเตอรี่ทุกอย่าง
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
โอ้ใช่เลย
ครับผม
เอาง่ายๆผมว่าใช้อะไหล่เดียวกันได้
ครับผม
นะครับอนาคตเนี่ยถ้าเกิดเขาดีลกันดีๆเนี่ย
ครับ
อาจจะสามารถที่จะเอา Mazda เข้าศูนย์อีซูซุได้
ครับผม
นะครับถ้าใครซื้อเนี่ยอย่างที่บอกมันถือว่าเป็นโอกาสของลูกค้าแหละ
ครับผม
ว่ามีโอกาสที่คุณอาจจะแบบว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ครับผม
อะไหล่เนี่ยใช้ด้วยกันได้มันก็จะถูกลง
ครับผม
ถูกไหมครับนะครับก็ถือว่าวันนี้เรามารีวิวกันแบบจัดเต็มเลย
โอ้เจาะลึกมากเลยพี่
เจาะลึกทั้งภายนอกภายในยันให้เห็นห้องเครื่องนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครจะเข้ามาใช้บริการนะตอนนี้สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ครับผม เพจร้านน้านะครับกมลการยางแล้วก็ YouTube KM Racing นะครับ
นะครับก็สามารถติดตามน้าได้เลยแล้วถ้าใครแบบด่วนๆอยากจะโทรหาน้านะ
0819278816 ครับ
นะครับก็สามารถติดตามน้าได้แล้วอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีรถใหม่ๆหรือว่าอย่างถ้าตัวเนี้ยตัวเตี้ยมา
ครับ
เดี๋ยวน้าจัดให้ชมไว้เดี๋ยวเราพาไปชมกันอีก
เดี๋ยวถ้ามีตัวเตี้ยมาเดี๋ยวพี่เอ็มมาทำอีกคลิปหนึ่ง
ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราสองคนลากันไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ